รู้ไหมครับ การออกกำลังกายคือยาวิเศษนั้น อาจเป็นเรื่องโกหก หากเราใช้มันไม่ถูกวิธี หลายคนเชื่อว่า ยิ่งเหนื่อยยิ่งดี ยิ่งหนักยิ่งแข็งแรง แต่ความจริงที่น่าตกใจก็คือ หัวใจของเราไม่ได้คิดแบบนั้นเสมอไปครับ วันนี้เราจะพูดถึงกันว่าทำไมคนที่ดูแข็งแรงที่สุด กลับล้มลงกลางสนามได้ ซึ่งอาจจะเปลี่ยนมุมมองการดูแลสุขภาพของคุณไปตลอดกาล เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยครับ ลองนึกภาพนักกีฬาอาชีพที่มีกล้ามเนื้อเป็นมัดๆ มีวินัยการกินที่เคร่งครัด แต่กลับเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น นั่นเป็นเพราะหัวใจมนุษย์เรามีขีดจำกัด และมีความลับซ่อนอยู่ภายในผนังห้องหัวใจเหล่านั้น ซึ่งบางครั้งเจ้าตัวก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า มีรอยร้าวเล็กๆ ซ่อนอยู่ การที่เราโหมออกกำลังกายโดยไม่รู้จักจังหวะที่พอดี ก็เหมือนมีระเบิดเวลาฝังอยู่ในอกข้างซ้าย หลายคนชอบคิดไปเองว่า อาการหน้ามืดนิดหน่อยระหว่างวิ่ง หรืออาการใจสั่น เป็นเรื่องปกติของอาการเหนื่อย แต่จริงๆ แล้ว นั่นอาจเป็นเสียงเตือนสุดท้ายจากร่างกายที่เรามักจะมองข้ามไปอย่างน่าเสียดายครับ บางคนเกิดมาพร้อมกับกล้ามเนื้อหัวใจที่หนากว่าปกติโดยธรรมชาติ ซึ่งฟังดูเหมือนจะเป็นเรื่องดีใช่ไหมครับ เหมือนเรามีพละกำลังมากกว่าคนอื่น แต่ในทางกลับกัน ความหนานี่แหละครับ ที่เข้าไปขวางทางเดินเลือดทำให้หัวใจต้องทำงานหนักเป็น2เท่า เพื่อสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกายในยามที่เราออกแรงหนักๆ ความผิดปกติแบบนี้ ส่วนใหญ่มักจะไม่มีอาการแจ้งเตือน มันไม่เจ็บ ไม่ปวด แต่มันจะสำแดงฤทธิ์ก็ต่อเมื่อเราผลักดันร่างกายไปจนถึงขีดสุดเท่านั้น ซึ่งหลายคนไม่เคยตรวจเช็คเลย เพราะมั่นใจในความฟิตของตัวเอง นอกจากเรื่องกล้ามเนื้อหัวใจหนาแล้ว ยังมีเรื่องของระบบไฟฟ้าในหัวใจที่อาจผิดปกติได้ เมื่อเราออกกำลังกายหนักๆ จากหัวใจที่เต้นเป็นจังหวะปกติ อาจเปลี่ยนเป็นหัวใจเต้นผิดจังหวะ จนสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงไม่ได้ สำหรับใครที่เริ่มมีอายุมากขึ้น สาเหตุที่ทำให้หัวใจหยุดเต้นมักจะต่างออกไปจากคนหนุ่มสาวครับ เพราะมีคราบไขมันที่สะสมอยู่ในหลอดเลือดหัวใจมาเป็น 10 ปี ซึ่งคราบเหล่านี้มันไม่ได้อยู่นิ่งๆนะครับ แต่มันสามารถปริแตกออกมาได้ เมื่อความดันเลือดพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วระหว่างการออกกำลังกาย เมื่อคราบไขมันนี้ปริแตกออกมา ร่างกายจะพยายามส่งเกล็ดเลือดไปอุดรอยแตกนั้นทันที ตามสัญชาตญาณการซ่อมแซมครับ แต่อนิจจาการซ่อมแซมที่หวังดี กลับกลายเป็นการสร้างก้อนเลือดมาขวางทางเดินเลือด ส่งผลให้กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดกระทันหัน และหัวใจหยุดเต้นไปเสียดื้อๆเลยครับ หลายคนคิดว่าการออกกำลังกายหนักๆ จะช่วยล้างไขมันในหลอดเลือดได้ทันที แต่ความจริงมันไม่เหมือนกับการล้างจานนะครับ มันคือการเพิ่มความเสี่ยง ถ้าเราไม่เตรียมร่างกายให้พร้อมก่อน สัญญาณเตือนที่หัวใจอยากบอกแต่เราไม่ได้ยิน เคยไหมครับที่วิ่งวิ่งอยู่ แล้วรู้สึกจุกแน่นหน้าอก เหมือนมีใครเอาหินมาวางทับไว้ หรือมีอาการเจ็บร้าวที่หน้าอก หลายคนมักจะปลอบใจตัวเองว่า สงสัยจะเป็นแค่กรดไหลย้อนมั้ง หรือคงแค่กล้ามเนื้ออักเสบแหละ แล้วก็ฝืนออกกำลังกายต่อไป ทั้งๆที่ความจริงคือ หัวใจกำลังตะโกนบอกคุณว่า ขอพักเถอะจะไม่ไหวแล้ว อาการที่น่ากลัวอีกอย่างคือ ความรู้สึกเหนื่อยหอบที่มากกว่าปกติครับ ปกติวิ่งรอบสนาม 3 รอบยังชิล แต่วันนี้แค่รอบเดียวกลับหอบซี่โครงบาน แถมยังมีเหงื่อออกเย็นเฉียบตามมือตามเท้าอีกด้วย ทั้งที่อากาศก็ไม่ได้หนาวอะไรเลย คนส่วนใหญ่จะหยุดก็ต่อเมื่อล้มลงไปแล้วเท่านั้นครับ ทั้งๆที่ร่างกายส่งข้อความเตือนมาหลายรอบแล้ว แต่เราไม่สนใจเพราะความอยากเอาชนะใจตัวเอง ในเมืองไทยเรานี้ การออกกำลังกายกลางแดดหรือในที่ที่ระบายอากาศไม่ดี คือการท้าทายระบบการทำงานของหัวใจอย่างรุนแรงครับ เมื่อร่างกายร้อนจัด หัวใจต้องทำงานหนักขึ้นมหาศาล เพื่อส่งเลือดไปที่ผิวหนัง ให้ช่วยระบายความร้อนออกไป เมื่อเราเสียเหงื่อมากเกินไป เลือดของเราจะเริ่มเหนียวขึ้นครับ เลือดที่เหนียวขึ้นทำให้หัวใจต้องทำงานหนักกว่าเดิมหลายเท่าตัว และที่ร้ายกว่านั้นคือ การเสียเกลือแร่ไปกับเหงื่อครับ เพราะเกลือแร่เหล่านี้คือตัวนำไฟฟ้าที่ทำให้หัวใจเต้นเป็นจังหวะ ถ้าเกลือแร่เสียสมดุล ไฟฟ้าในหัวใจก็จะรวน หัวใจอาจจะเต้นผิดจังหวะจนหยุดไปเฉยๆเลยครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมการจิบน้ำและเกลือแร่ จึงสำคัญพอๆกับการเลือกรองเท้าวิ่งราคาแพงครับ หลายคนก่อนออกกำลังกาย มักจะดื่มกาแฟ หรือเครื่องดื่มชูกำลัง เพื่อให้มีแรงฮึดในการออกกำลังกายได้นานขึ้น สารเหล่านี้ส่วนใหญ่จะไปกระตุ้นการทำงานของหัวใจให้เต้นเร็วขึ้นและแรงขึ้น เหมือนการเติมฟืนเข้ากองไฟที่กำลังโหมกระหน่ำอยู่แล้ว จนอาจทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะได้ครับ นอกจากนี้คุณเคยไหมครับ นอนดึกเพราะติดซีรีส์หรือไถโซเชียลจนเพลิน แต่เช้าขึ้นมาก็ฝืนร่างกายไปวิ่ง เพราะกลัวน้ำหนักขึ้น หรืออยากทำตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ การทำแบบนี้คือการทำร้ายตัวเองทางอ้อมครับ เพราะการพักผ่อนไม่เพียงพอ ส่งผลโดยตรงต่อระบบประสาทอัตโนมัติที่ควบคุมหัวใจทำให้หัวใจมีความเปราะบาง และไวต่อสิ่งกระตุ้นมากกว่าปกติหลายเท่าตัว เมื่อเราอดนอน ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนความเครียดออกมา ซึ่งฮอร์โมนพวกนี้จะไปเร่งการเต้นของหัวใจ และทำให้หลอดเลือดหดตัว การออกกำลังกายในสภาวะที่ร่างกายยังไม่พร้อมแบบนี้ ก็เหมือนกับการพยายามใช้งานโทรศัพท์มือถือ ที่แบตเตอรี่เหลือแค่ 1%แถมยังเปิดแอปพลิเคชันหนัก ๆ ทิ้งไว้เพียบอีก สุดท้ายเครื่องก็ดับวูบไปเลยครับ ความเหนื่อยล้าสะสมคือศัตรูที่มองไม่เห็น มันคอยกัดกินความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อหัวใจเราไปทีละนิด จนบางคนหัวใจวายขณะนอนหลับหลังจากไปออกกำลังกายหนัก ๆ เพราะร่างกายซ่อมแซมตัวเองไม่ทัน ทั้งนี้หากเกิดเหตุร้ายขึ้นมาจริง ๆ สิ่งที่จะช่วยต่อลมหายใจได้ดีที่สุด ไม่ใช่แค่การเรียกชื่อแรงๆ หรือการตบหน้าเพื่อให้ตื่นนะครับ แต่มันคือการปั๊มหัวใจอย่างถูกวิธี และการใช้เครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าอัตโนมัติ ที่หลายคนมักจะมองข้าม และคิดว่ามันใช้ยาก ทั้งที่จริง ๆ แล้ว มันถูกออกแบบมาให้ใครๆ ก็ใช้ได้ เพียงแค่เปิดเครื่องแล้วทำตามเสียงบอกเท่านั้นเองครับ ในวินาทีที่หัวใจหยุดเต้น ทุกวินาทีมีค่ายิ่งกว่าทองครับ เลือดที่หยุดไปเลี้ยงสมอง จะเริ่มทำให้เซลล์สมองตายภายในไม่กี่นาที การที่เรามีความรู้พื้นฐานและไม่ตื่นตระหนก จะช่วยให้ผู้เคราะห์ร้ายมีโอกาสรอดชีวิตสูงขึ้นมากเลยครับ แต่ที่น่าแปลกใจคือ หลายคนไม่กล้าใช้เครื่องนี้ เพราะกลัวจะไปช็อตคนเจ็บจนอาการหนักกว่าเดิม แต่เชื่อเถอะครับว่าถ้าไม่ทำอะไรเลย โอกาสรอดแทบจะเป็นศูนย์ ดังนั้นการฝึกฝนและการสังเกตตำแหน่งของเครื่องมือเหล่านี้ในสถานที่ออกกำลังกาย จึงเป็นเรื่องที่ห้ามละเลยเด็ดขาดครับ เพราะวันหนึ่งเราอาจจะจำเป็นต้องใช้มัน การตรวจสุขภาพประจำปีทั่วไปที่ตรวจแค่เบาหวาน ไขมัน ความดัน บางครั้งมันก็บอกอะไรได้ไม่ครบถ้วนครับ สำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายหนักๆ หรือลงแข่งรายการต่างๆ ควรมีการตรวจสมรรถภาพหัวใจขณะออกกำลังกาย หรือที่เรียกกันว่าการวิ่งสายพานนั่นเองครับ เพราะมันคือการจำลองเหตุการณ์จริง ว่าเมื่อหัวใจถูกบีบคั้นหนักๆ ระบบไฟฟ้าและหลอดเลือดยังทำงานเป็นปกติอยู่หรือไม่ นอกจากการวิ่งสายพานแล้ว การทำอัลตราซาวด์หัวใจเพื่อดูโครงสร้างและขนาดของกล้ามเนื้อหัวใจก็สำคัญไม่แพ้กันครับ มันช่วยให้เราเห็นว่ามีรอยรั่วหรือความหนาที่ผิดปกติซ่อนอยู่ตรงไหนหรือเปล่า การลงทุนกับการตรวจเหล่านี้อาจจะดูแพงในสายตาบางคน แต่ถ้าเทียบกับค่ารักษา หรือการสูญเสียชีวิตที่ประเมินค่าไม่ได้แล้ว มันคือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิตเลยครับ อย่ารอให้มีอาการก่อนแล้วค่อยไปหาหมอครับ เพราะสำหรับโรคหัวใจบางประเภท อาการแรกที่แสดงออกมาอาจจะเป็นอาการสุดท้ายของชีวิตก็ได้ การรู้ล่วงหน้าจะช่วยให้เราปรับระดับการออกกำลังกายให้เหมาะสมกับต้นทุนร่างกายที่เรามีครับ สรุปแล้ว การออกกำลังกายไม่ใช่เรื่องน่ากลัว แต่สิ่งที่น่ากลัวคือความประมาทและความไม่รู้จักพอดีครับ ทางสายกลางคือคำตอบที่ดีที่สุดเสมอ เราควรออกกำลังกายในระดับที่ยังสามารถพูดคุยเป็นประโยคได้ โดยไม่หอบจนเกินไป และรู้จักฟังเสียงของร่างกายตัวเองมากกว่าเสียงเชียร์รอบข้างครับ จำไว้ว่าเราไม่ได้ไปแข่งเพื่อเอาชีวิตมาแลกครับ รางวัลที่แท้จริงของการออกกำลังกาย คือการได้ตื่นมามีสุขภาพที่แข็งแรงในวันถัดไป ไม่ใช่ได้เหรียญรางวัลมาประดับบ้าน แต่ต้องแลกกับการนอนอยู่ในห้อง ICU หมั่นดื่มน้ำให้เพียงพอ พักผ่อนให้เต็มที่ แล้วอย่าลืมไปตรวจสุขภาพหัวใจอย่างละเอียดกันด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ทำสิ่งที่รักไปได้อีกนานแสนนาน หวังว่าข้อมูลทั้งหมดนี้จะเป็นประโยชน์ และช่วยลดความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นกับคุณ หรือคนที่คุณรักได้นะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องเรื่องนี้เพิ่งรู้ เพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆ ที่จะช่วยให้คุณมีชีวิตที่ยืนยาวอย่างมีความสุข แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ